ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาต่อนกกับ พ่อแอ้กับเซียนล่องครับ นัดหมายกันอยู่ทางบ้าน ท่าสะอาดครับท่าสะอาดที่ขึ้นอำเภอเจริญศิลป์หรืออำเภอบน ทางสว่างกับบ่จักครับต่อเขตสุดเขตกับบันดุงพอดี นัดกันก็เอานก เฉลยอยู่ในกรงนี่ไม้เพิ่นครับนกตัวขลุ่ม ส่วนพ่อแอ้เพิ่นเก่านก ต่อมาตัวหนึงจะแล้วสูตรมันผมก็เลยแบ่งสิไปล่องเบิ่งครับสิเล่นให้บ่ รถจอดอยู่นี่ รถใหญ่มากครับเซียนล่องพึ่งมาสมทบเอามอไซค์มา เดี๋ยวนี้นั่งรุ่นนกอยู่เถียงหุ่นครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับนี่ครับเซียนล่องครับ สวัสดีครับ อันนี้พ่อแอ้ครับ ผู้พามาครับมือนี้ นกเซียนล่องอยู่นี่ครับต้นนี้ยังต้นอะเล่าครับมีนกเขาร่วมแล้วเถียงกันโดนแล้ว ส่วนพ่อแอ้นี่เอาเจ้าเจริญศิลป์มาใส่ฝากดอนทั้งนี้ ส่วนผมเอาเจ้าเบิกเลิกมันลงครับ บ่ขันเลยไม่สามครับนี่ ใส่ซื้อนี่ละใกล้ๆเถียงนี่ เอา รุ่นเบิ้งครับ มีรุ่นเจ้าของเซียนล่องเดียวนี่ ตัวเสียงใหญ่สองกุกบ่ มันมีขัดมีนุนบ่พ่อ เอาครับหลังจากนกเขาเซียนนกเขานกเซียนล่องอยู่พุ่นก็ให้เพิ่นไปเบิ้งครับ เพิ่นไปเบิ้งแล้วกลับมาแล้วผมไปใส่นกกับพ่อแอ้ มานอนถ่ายอยู่อูพี่ ใส่ละนกอ่ะ เฮ้ยล่อง เอาเบิ้งกันนะเอานี่หนึ่งแต้มถ้าว่าผิดพลาดเป็นนกเสียงใหญ่ค่าล่มครับ มันมานกับไม้บ้านท่าสะอาดอำเภอใดพ่อ มันเจริญศิลป์หรือสองไอ้สว่าง นี่ครับ เสียนล่องน้ำแล้วเอาอำเภอใดก็ย่าหัวมเถอะ <laughs> เอารอเบิ่งสรุปอีกเทีนึงครับมื้อแรงครับผม
มันตำบลโคกศรี
ตำบลโคกศรีโคกค้อนเนาะเอาเจริญศิลป์ครับขึ้นตำบลโคกศรีโคกค้อน มันมาที่หลังหมูได้ก้อนหมูเว้ยจะสั่งพะโล ครับพี่น้อง ช่วงบ่ายๆก็แยกย้ายกันกับพ่อแอ้กับบ้านไผบ้านมั่นครับ ผมกับเซียนล่องมาต่ออยู่บ้านดงแสนสุขครับสิมาบ้านเมืองไผ่ เนาะผมบ่ลงแล้วครับนี่ เจ้าเบิกเลิกบ่มีหยัง ส่วนเซียนล่อง นมเปรี้ยวสู่กันอยู่พุ่นกำลังไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวตัดผ้าไปตอนเพิ่นเปรี้ยวนกลงมาพุ่นละครับ ที่มานแต้มสองบ่เซียนล่องเซียนล่องจัดแต้มที่สองครับ โอ้ยงาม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 ครับเพิ่นนี่ สุดยอดเลยเฉลยตัวที่สองของเจ้านมเปรี้ยว นั่นตัวแรกดิ้นคุงยุงคุงยุงอยู่ถุงเขียวนะครับเอาพดเอาครับ เซียนล่องจัดคนเดียวครับสองแต้ม รอบบ่ายทั้งสองตัวเลยครับ เฉลย นี่ครับ เจ้าหนุ่มเปรี้ยวพระเอกของเพิ่นครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ หากินรอวัดรอว่าในห้อง
พี่น้องครับหลังจากสวนกล้วยนะครับ มาเบิ่งนกครับ ใส่ไว้ ต้นฟากต้นเชือกต้นนี่ครับอาจารย์ มันอยู่ไกลครับ เจ้า เพชรนำโชค ครับผม เดี๋ยวไปจัดแล้วครับเดี๋ยว ไปเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์เดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งน้ำกันครับใกล้ๆเขาว่ากัน ครับอาจารย์ครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับนะครับนะครับที่ตับๆอยู่ เอาลงมาเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ครับ นะครับอาจารย์ครับ จะเลื่อยเจ้าเพชรนำโชค ใส่ไว้บ่ไกลบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆสวนผมเนี่ยแหละครับ นี่ครับพระเอกครับเพชรนำโชคนะครับเอามานำ ลุง สมพรนะครับเราให้มา จะเป็นนกต้อแล้วครับอาจารย์ครับ ธรรมเนียมนกต้อแล้วครับประมาณ10ปลายแล้วครับ นี่ครับผม6ปลานี่เป็นต้อครับ เอาอาจารย์เดี๋ยวความเคารพครับ เดี๋ยวลงมาเบิ้งน้ำ มาเบิ้งไล่เบิ้งหยังมันแล้วก็จะเอาเข้าทุ่งแล้วครับ ขออนุญาตหยุดคลิปครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวความเคารพสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้ง ทุกท่านทุกชมรมครับ สวัสดีครับ